OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Rummenigge นะครับผม เอาจริงมาไม่บ่อยนะ Rummenigge มาไม่บ่อยนะ แต่มาแต่ละทีก็ถือว่าโหดๆทั้งนั้นนะครับผม ตัวล่าสุดจะมีสองเวอร์ชัน เอาจริงก็เหมือนกันนั่นแหละนะ ต่างกันแค่พื้นหลังนะ ถ้าดูในการ์ดนะก็ต่างกันพื้นหลังแค่นั้นเองนะครับผม โอเค เอาตัว เอาตัวซูเปอร์สาแล้วกัน เป็นตัวตั้งแล้วกันนะ อืม เดี๋ยวดูสูตรก่อน โอเคนะครับผมต้องใส่โค้ด boost นะฮะ ต้องใส่โค้ด boost ด้วยถึงจะขึ้นร้อยห้านะ อืม ใช้บีลองโซ่ได้นะ ถ้า boost ที่มี speed ต้นนะได้นะ ถ้าเป็น boost คู่ก็ก็ก็ยิ่งดีนะครับผม โอเค ร้อยห้าสำหรับ Rummenigge ทั้งสองเวอร์ชันนั่นแหละเหมือนกัน อัพเหมือนกัน ถ้าเทียบกับเวอร์ชันอื่น เวอร์ชันอื่นก็ อืม มี Legendary มี Epic สไตล์เดียวกันหมดนะเฮ้ยแต่มีหน้าต่ำด้วยว่ะ มีหน้าต่ำด้วยว่ะ Rummenigge อืม ตัวเก่าก็หน้าต่ำนะ แต่ Epic จะเป็นหน้าเป้า นะ ถ้าจะเทียบเหรอ เอาหน้าต่ำมาก่อนมา เดี๋ยวเอา Epic เอานี้มาก่อนดีกว่า Big Time Big Time เท่าไหร่ อ้าว ข้อมูลไม่อัปเดต ชิบหายแล้ว ไม่ได้อีก โอ้โห นะ ตัวนี้ละกัน ตัวนี้ละกัน ร้อยหนึ่ง ล่าสุดร้อยสี่ไม่รวม boost เสริม นะ ไม่รวม boost เสริม โอ้โห แต่ครองบอลเนี่ย ครองบอลกระจายบอลตัวเก่าดีกว่าค่อนข้างเยอะนะ นะ ครองบอลจ่ายบอลตัวเก่าดีกว่าค่อนข้างเยอะ จบสกอร์ตัวล่าสุด ความโค้งลูกโหม่งตัวล่าสุด โอ้โห speed โอ้โห speed นี่คือตัวล่าสุดกินขาดเลยว่ะ speed balance แข็งแกร่งกระโดด stamina อื้อหือ นะฮะ อื้อหือ ครองบอลไม่เอาครับผม เอาความเร็วว่ะเวอร์ชันนี้ ความเร็วดีจริง ถ้ารวมโค้ด boost ก็ก็ร้อยอ่ะ ก็ขึ้นร้อยได้นะครับผม ใส่ boost เสริมอีก โอ้โห ดี ดีนะ ร้อยห้า Rummenigge เป็นตัวที่ทุกคนน่าจะอยากได้ที่สุดแล้วผมว่านะ เป็นตัวที่ทุกคนน่าจะอยากได้ แล้วและแพ็คเนี้ย โอ้ stat ค่อนข้างดีนะร้อยห้าร้อยหกทั้งหมดไม่มีหรอกร้อยสองร้อยสามแต่ skill เทียบก็จะมีแค่ Rummenigge กับ เอ่อ มัสเทอุสนะครับผม อืม Rummenigge ก็มี skill ยิงเทพนะครับผม โอเค โอเค มา เวอร์ชั่นนี้ เวอร์ชันนี้ก็น่าจะสูสีละมั้งมี boost มี boost เหมือนกันร้อยสองร้อยสาม ร้อยสามกับร้อยสี่ตำแหน่งเดียวกันสไตล์เดียวกันนะร้อยสามกับร้อยสี่ตำแหน่งเดียวกันสไตล์เดียวกัน ไม่รวมโค้ด boost ไม่รวม boost เสริมของตัวล่าสุดนะฮะ โอ้โห อู้แต่ตัวเก่า speed ร้อยหนึ่งว่ะ นะ speed ร้อยหนึ่ง balance บวกหนึ่งกระโดดแข็งแกร่งบวกสองบวกหนึ่ง นะตัวล่าสุดก็จะได้ครองบอลจบสกอร์ ความโค้งลูกโหม่งพลังการยิง แข็งแกร่ง ไม่รวม boost เสริม นะถ้าใส่ boost เสริม speed เนี่ย speed ขึ้นร้อย นะ speed ต้นเก้าแปด โอ้โหล่าสุดดีกว่าอยู่แล้วนะครับผม นะล่าสุดดีกว่า ถึงไม่รวม boost เสริมก็ดีกว่าอยู่นะเนี่ย นะครับผมก็เน้นๆนะครองบอลยิงลูกโหม่งความโค้ง นะฮะอืม อืมโอเค ก็เทียบไม่ยากก็มีไม่กี่เวอร์ชัน นะฮะถ้าเป็นสองเวอร์ชันนี้ นะครับผมก็เป็นตัวล่าสุดดีสุดอยู่แล้วนะครับผมดีสุดอยู่แล้วนะฮะ ตัวล่าสุดมักดีกว่าตัวเก่าเสมอสำหรับแพ็คที่ใช้ทองในการเปิดนะครับผมเพราะว่าถ้ามันถ้ามันไม่ดีเท่าตัวเก่าเนี่ย คนไม่เปิดจริงๆนะอืมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นลาบ๊ายบาย Let's